สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากครับ
จันทร์ถึงศุกร์ครัวคุณต๋อยเท่านั้นบ่ายโมงสี่สิบนาทีทุกอย่างเงียบกริบทั้งประเทศ
ครับผม
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ทำไมทำไมเกิดอะไรขึ้น
เหลือเฉพาะช่องสาม
โอ้โห
กับรายการที่มีพิธีกรอย่างเราทั้งสี่คน
ครับ
ระยะหลัง
มีหน้าที่พูดไปเรื่อยๆ
ระยะหลังคุณกินยานี่เขย่าขวดบ้างเปล่า
เออผมว่าผมว่าเขาหนัก
เอ้า
หลังๆนี่หนักมาก
คุณกินยาเขย่าขวดบ้างเปล่า
ก็คิดดูสิครับ บริษัทวัดเรตติ้งเนี่ยโทรมาถามทุกวัน
เหรอ
คุณทำยังไงเรตติ้งมันขึ้นขนาดนี้มันจะทะลุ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 
โอ้โห
อ่า
ไอ้จ้า
ก็ต้อง
เขาบอกให้หยุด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 
อันเนี้ย
หยุดอะไรอ่ะ
เรตติ้งมันสูงเกิน
อ๋อไม่เรา
อ๋อ
เออ
ก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆรายการของ
ครับ
อ่ะ
เรานะครับที่ช่วยกันชมนะครับ
ครับ
ครับ
แบบ
อ่า
โทรเข้ามาบ้างนะครับส่งเข้ามาใน
อ่า
ในเฟซบุ๊กบ้างนู่นนี่นี่นั่น
ไอ จีบ้างในเฟซบุ๊ก บ้างอะไรอย่างนี้
อ่านะครับใช้ชีวิตเป็นปกติได้ไม่ต้องตื่นเต้นถึงจะมา
ครับ
เดี๋ยวนะ
ก็ดูเพลินๆ
เดี๋ยว เออ
เขาเขาอะเขาไม่ตื่นเต้นนะฮะคุณอะตื่น
เขาอะ
อย่า
เต้น
พี่อะ
เปลี่ยนแปลงชีวิตมากเกินไปอยู่กับเราแบบ
อ่า อ่า
สบายๆ I love you
อ่า
อ่า ท่านผู้ชมเชื่อผม
เดี๋ยว
ท่านผู้ชมเชื่อผมไม่มีพิษมีภัย ไม่กัดไม่กัด
ไปก่อน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
บางคนถามมา
แหว
น่ากลัวน่ากลัวตอบจดหมายดีกว่า
ตอบจดหมายตอบจดหมาย
จดหมายนะครับ
โอเค
อืม
สวัสดีครับพี่ๆผมเป็นคนช่างคิดครับ
ครับ ครับ
เออ
อ่าครับ
ถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ผมจะคิดแต่เรื่องงาน
อ๋
อ๋อ
แต่พอเสาร์อาทิตย์เนี่ย
อ อืม
ขอคิดนอกกรอบ
อ่ะ
อ๋อ
คิดฟุ้งซ่าน
อ๋อ
คิดวันละนิดจิตแจ่มใส
อืม
อืม
คิดมากคิดน้อยเราจะไม่แก่เกินวัย
โอ้
อืม
และนี่คือข้อคิดของผม
ครับ
ดีมาก
ถ้าพี่ๆเห็นว่าใช่ ช่วยกดไลค์ผมด้วยนะครับ
ได
เนี่ยมา
้
ผมเปรียบเสมือนเพื่อนเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำ
อืม
ครับ
ไม่อร่อยแต่ขาดไม่ได้
อืม อ๋อกดไลค์กดไลค์
อ๋อ อะไร
อ่
ติง
ติง
า แฟนเปรียบเสมือนข้าว
อืม
อืม
ครับ
ไม่หิวแต่ก็ต้องกินทุกวัน
เอ๊ะเอ๊ะติง
อาติง
ชู้
อ่ะ
โอ้
เฮ้ย
เหมือนเหล้า
เฮ้ย โอ้
ก็รู้ว่าไม่ดีแต่ก็ยังชอบดื่มอ่า
เอาไม่กล้าไม่มีใครกล้ากดไลค์
ยังไง ยังไง ประธานในพิธีประธานเดี๋ยวฟังประธานประธานว่าไงครับประธาน
ไม่เป็นไร ผม
ไม่รู้เรื่อง
ต่อต่อ
กิ๊ก
อืม
ครับ
กิ๊กนี่เปรียบเสมือนน้ำหวาน
อืม
อ่า
นานๆกินทีมันก็ชื่นใจ
อืม
อืม
แต่ถ้าทานมากไปมันก็เลี่ยน
อื
อ๋อ
ม
อันนี้เราอ๋อ
ผมก็เลยผมก็เลยต้องเปลี่ยนอยู่บ่อยๆ
เอ๊ะ
อ๋อ
เอ๊ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่กล้าไม่กล้ากดไลค์
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เออไม่เกี่ยว
เพราะเมียดูอยู่ทุกวัน
ไม่ใช่สังเกตสังเกตสังเกตมือ
เอาเอายังไงฮะ
จับสนิทแน่นเลยกลัวมือมันไป
คิดเหมือนผมไหมครับ
เออไม่บอก
เออ
อ่า ผมอยากจะรู้ว่ามันมีพวกนมแพะ
ครับ
อะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนเรื่องเร็วจังเลยอะไร
นมแกะนม
อ่ะ
วัว
ควาย
นม
อ่ะ
เอางี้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 
นานา นมควายเป็นยังไงครับ
อืม
ดีมากถามมาจนจบมาจบที่นมควาย
อ่า
อ่ะ
อันนี้เป็นเรื่องราวที่จริงๆแล้วถ้าเกิดในยุโรปนี่เขารู้จักกันดีอยู่แล้วโดยเฉพาะ
มา
ใช่ครับ
อย่างยิ่งอิตาลีฝรั่งเศสพวกนี้เนี่ยเขา
ใช่ครับ
ครับ
จะรู้จักอย่างดีคือนมควายนมควายนี่เป็นนมซึ่งมีประโยชน์มหาศาลอย่างสุดยอดจริงๆแต่ว่าคน
ใช่ครับ
ครับ
ไทยด้วยกันเนี่ยทั้งทั้งที่อยู่กับควายทุกวัน
ครับ
อยู่ด้วยกันกับควายบ้านผมเนี่ย
ครับ
ผมพูดได้เลยตั้งแต่
ครับ
ฮะ
เด็กจนโตมาอยู่กับควายมาตลอด
ครับ
แต่ไม่ค่อยรู้จักนมควาย
หนู หนูนี่เลี้ยงควายตั้งแต่เด็ก
โอ้ไม่คุณไม่ต้องเลี้ยงคุณไม่ต้องเลี้ยง
ครับ
อ๋อ
เขาเลี้ยงคุณมา
เออเลี้ยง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 
แต่ว่า อ่า
เออเดินเดินเดิน
เดินเดินเดิน เดิน ไม่ต้องไม่ต้องนี่
หนูเลี้ยงควายตั้งแต่เด็ก
เดินเดินเดิน
เดินเดินเดิน เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันแต่รู้สึก
ครับ นมควายกันดีแล้วหรือยังเพราะนมควายในประเทศไทยนะครับยังไม่ค่อยมีใครนิยมบริโภคเท่าไหร่
ใช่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 
ใช่
วันนี้รายการเราเอาแต่ของดีๆมาอธิบายกันเลยนมควายจริงๆมีประโยชน์มากมายครับ
โอ้โหสุดๆ
ในเมืองไทยนะครับก็มีการทำฟาร์มเลี้ยงควายมูร่าเรียบร้อยแล้วครับ
ถูกต้องถูกต้อง
พันธุ์นี้นะครับเขาบอกว่าให้น้ำนมมีปริมาณที่มากและที่สำคัญที่สุดมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์สูงสุดหลายประเภทเลยนะครับ
ครับ
นมควายเป็นแหล่งแคลเซียมธรรมชาติที่สูงที่สุดถ้าเราเปรียบเทียบกับนมประเภทอื่นๆนะครับ
ครับ
นะครับนอกจากนั้นนะครับนม
เดี๋ยวผมบอกนิดนึงก่อนใช่ว่าเกิดเปรียบเทียบปั๊บนมควายเนี่ย
ครับ ครับ
สมมติว่าหนึ่งขวดเท่ากันกับนมวัว
ครับ
นะฮะให้แคลเซียมมากกว่านมวัว
ประมาณสองเท่า
ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าอีกหนึ่งเท่าอะครับ
หนึ่งเท่าเต็มเต็ม
ฮะ ครับ
คือพูดง่ายกินนมควายหนึ่งขวดต้องกินนมวัว
ถูกต้อง สองขวด
เพื่อจะเอาแคลเซียม
ครับผม นะฮะต่อไปนะครับมีคอเลสเตอรอลนะครับต่ำกว่านมวัวช่วยป้องกันโรคหัวใจใครที่คิดว่ากินนมเยอะๆเดี๋ยวคอเลสเตอรอลจะสูงจะขึ้นปี๊ดป๊าด
ถูกต้อง
ครับ
เปลี่ยนมากินนม
ควายครับ
ควาย
ถูกต้องต่อไปนะครับโปรตีนนะครับซึ่งมีโปรตีนสูงมากช่วยซ่อมแซมในการที่ร่างกายเราสึกหรอ
อืม ใช่
นะครับตรงนู้นตรงนี้มีบาดพงบาดแผลจะสมานได้เร็วขึ้นครับ
เพราะกินนม
นม
ควาย
ควายถูกต้องอย่างต่อไปนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความแก่ช่วยทำให้เซลล์ของเราเนี่ยอยู่คงทนนะครับลดอาการ
ควาย ถ้าไม่อยากแก่
ถ้า
ถ้าไม่อยากแก่
ถ้าไม่อยากแก่ต้องกิน
นมควาย
ควายเหมาะสำหรับผู้ที่แพ้แลคโตสนะครับหรือโปรตีนจากนมวัวหรือนมถั่วเหลืองใดๆก็แล้วแต่ทานนมประเภทนี้สามารถที่จะอยู่ได้เพราะต้องกินนม
ใช่ใช่ใช่
ควาย
ควาย
อ่ะครับ เรียกหนูว่าไอ้ควายเถอะครับ
ทำไมล่ะครับ
อ่ะเรียกหนูไอ้ควาย
มีประโยชน์ไอ้
ทำไม
มันทำไม
ควาย
อ่าขอบคุณมากครับผม
เออมีประโยชน์
ทำไมอ่ะ
คือหนูรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์ต่อสังคมมากเลย
มีประโยชน์ มีประโยชน์ บางคนเดียวที่
อ่ะเรียกหนูอีกครั้ง
ไอ้ควาย
ขอบคุณมากครับผม
ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วบอกให้ถ้าเกิดว่าพูดง่ายๆที่คุณณวัฒน์บอกว่าถ้าเกิดแพ้พวกนมนม
ครับ
นมวัว
นมวัว
พืชนมพืช
นมถั่วเหลืองนมพืชอะไรเงี้ยนะฮะ
เออ ต้องกิน
นมควาย
ควาย
เท่านั้นนะครับมานะครับนมควายในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงมาเป็นเขาเรียกว่าแต่ละรูปแต่ละ
ครับผม
ใช่
ลักษณะที่แตกต่างกันไปเอาจากของใช้ก่อนอย่างแรก
อืม
เอาว่าเอาว่าจากนมควายมีการแปรรูปเป็นอะไรบ้าง
เลย อ่าอย่างเช่นอย่างแรกเลยกินไม่ได้นะครับนั่นก็คือสบู่นม
ได้อีก อันนี้
ควาย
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 เท่านั้นนะครับมีวิตามิน เอ นะครับมีวิตามิน อี มีกรดอะมิโนเขาบอกว่าเวลาที่เราชำระล้างผิวพรรณผิวพรรณเราจะเต่งตึงนะครับแล้วก็จะทำให้ปราศจากเชื้อโรคนะครับทำให้
นี่สำคัญมากนะคุณณวัฒน์
ทำให้ผิวไม่แก่เร็วไม่แก่เกินวัย
นี่สำคัญมากนะคุณณวัฒน์
ครับทำไมครับ
ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากมีผิวสวยเหมือนควาย
ใช่ฮะ
ไม่ใช่เหรอ
มี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
ผิวสวยสดใส
ไม่ใช่ อ๋อมีผิวสวยสดใสมีผิวสวยสดใสให้ใช้สบู่นม
ให้ใช้สบู่นม
นมควายเพราะวิตามิน
ควาย
อี สูงทำให้ผิวพรรณนั้นเต่งตึง
ตึง
ต้อง
เวลาถูเวลาฟอก
ครับ
ให้เอาน้ำสาดด้วยนะครับ
ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นควายครับอันนั้นควายครับ
ควาย อ้าวควายควาย
อย่างต่อไป
โอเค
ทำเนยสดนะครับ
นี่
ทำเนยสดอย่างที่เห็นนะครับ
นี่อันไหนเนยสดนี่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 
เนยสดนี่ครับนี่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 ครับเนยครับ
นี่นี่อันนั้นชีส
นี่เนย
นี่อันนี้เป็นเนยสดในรูปแบบต่างๆรวมถึงนำมาผสมกับกระเทียมนะครับซึ่งปัจจุบันนิยมบริโภคเนยกระเทียมนำไปทาพวกบาเกตพวกขนมปังแล้ว
อ๋อนี่เนยสด
ขนมปังแข็ง
รับประทานได้เลย
ผมผมทำให้ท่านผู้ชมดูเลย
ครับ
เดี๋ยวบางท่านบอกว่าอุ๊ยทานยากทานอะไรไม่ได้ท่านผู้ชมดูกับตาได้เลย
เออ รู้ว่าว่าทานง่าย
มันไม่ได้ทานยากอะไรเลย
เพราะว่าเป็น
ฝั่ง
มันทานง่าย
เนย
เดี๋ยว
โค
ฝั่งนั้นไม่ถนัดอาหารฝรั่ง
ไม่เป็นไร
ไม่โอ้โหนี่เขา
อ่ะ
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไง
เป็นไงดีขึ้น
เป็นไงเป็นไง นะท่านผู้ชมดูพอทานไปแล้วนะผมไม่ได้พูดเล่น
ครับ
เดินเดินเดิน
เดิน
ไม่ไม่แต่ว่าเชื่อไหมว่า
เอออร่อย
พี่อ้อลองกินดิ
ครับ
คือพอกัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันนึกถึงขนมปังเลยอ่ะ
ใช่
ใช่มันทาขนมปังกับบาเก็ตนะ
จริงๆ
นี่ไม่ได้พูดเล่นไม่ได้พูดเล่นเขาพูดจริง
สุดยอด ครับผมนี่เป็นเนยนะครับ
ฮะอ่ะ นึกถึงขนมปังเลย
ซึ่ง
อย่าเรียกอย่าเรียกอย่าเรียกกินเข้าไปแล้วอย่าเรียก
เดิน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 
เอ้า
ตกอ่ะ
อร่อย
อย่างต่อไป
อ่ะ
มาทำเป็นชีสซึ่งเราเรียกว่ามอสซาเรลล่าชีสหรือชีสอ่อนๆนุ่มๆนี่ครับแบบนี้นะ
ชีส
อันนั้นอยู่ในแพ็กเกจ
ครับแช่เอาไว้ในน้ำนะครับจะเห็นก้อนๆอยู่ข้างในหนึ่งก้อนใหญ่
ผมผมบอกให้เลยนะ
เด็ดเลย
ๆครับ
พิซซ่านะ
ครับ
ที่เราไปกินกัน
อืม
ถ้าเด็ดๆก็ต้องมอสซาเรลล่าชีส
มอสซาเรลล่าชีส
ใช่ใช่ใช่
ก็คือชีสนมควายนั่นเอง
ครับผม
ใช่ใช่
มันอร่อย
นี่ฮะ เวลาทานมอสซาเรลล่าชีสเขาชอบทานกับมะเขือเทศ
ใช่
แบบนี้
ทานได้อร่อยมากนะครับ
ใช่
นี่
แล้วถ้าบางคนคิดว่า
เป็นไง
ไม่จุใจนะครับเขาก็มีประเภทเป็นก้อนแบบ
เห็นนะ อืม
ชีสสดชีส
นี้
นี่
สด
นี่มอสซาเรลล่าชีส
ชีสสดชีสสด นี่
ชีสสด
ผมบอกให้ท่านผู้
มีคุณค่าทางอาหาร
คนอื่นอาจไม่ชอบ
อ่า
แต่ดูตัวอย่าง
นี่นี่นี่ไม่ต้องตัด
ดูตัวอย่าง
ไม่ต้องครับไม่ได้ครับมันใหญ่เกินฮะคนอื่นอาจไม่ชอบแต่สำหรับผมท่านผู้ชมท่านดูได้เลยกล้องกว้างได้เลยครับปุ๊บผมทันที
เลย ฮะ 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 ว่าง
เห็นไหมครับ มันเด็ดขนาดไหนเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลย
อ่ะ ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังมีโยเกิร์ต
โยเกิร์ต
ควาย
โยเกิร์ตควายท่านผู้ชมครับอย่างที่ท่านเห็นมาโดยตลอดแล้ว
ได้ ฮะฮะ
ท่านผู้ชมดูผม
ฮะ
ดูผม
โอ้โหเป็น
ฮะ
โยเกิร์ตควายอย่างนี้
ก้อนเลย
ฮะ
แน่นอน
ครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
อ่า อร่อยนะครับ
ว้า
นอก
ว
นอกจากนั้นยังมีนมสด
ยังมี นมควายสด
จะเอาเป็นแบบบรรจุขวดหรือสดสดมาจากควาย
โอ้
ใหม่ๆนะครับ
หอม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 ไม่น่า
หอม
นี่หอมหอม
เชื่อเลย เออไม่น่า
นะฮะ
เห็นไหมเนี่ย
นี่เป็น
ตัวตัวนมเนี่ยจะมี
บอกสักนิดก่อนนี่เป็นนี่เป็นตัวอย่าง
เรื่องของแร่ธาตุเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหมดที่เราเอามาบอกบางส่วนเ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ท่านั้นเองของนมควายนะครับมีประโยชน์จริงๆและอย่างที่บอกนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
เอาซ้ำอีกครั้งหนึ่งแคลเซียมมากกว่า นมอื่นๆเกือบสองเท่า
ครับ
ใช่ครับ
นะครับและซ้ำต่ออีกนิดนึงถ้าเกิดแพ้นมชนิดอื่นๆนมควายเป็นนมที่ทำให้แพ้ยากมาก
ครับ ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีประโยชน์แต่ราคาเนี่ยนะฮะอาจแตกต่าง
อ่ะ ก็แตกต่างกว่านมปกตินิดหน่อยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับมูร่าฟาร์มแล้วกันนะเป็นฟาร์มเริ่มต้นใน
อาจแตกต่าง ใช่ใช่ใช่
ใช่
เมืองไทยครับ
เดี๋ยว
ครับ
อ่ะ
ผมต้องแจ้งคุณผู้ชมอีกนิดนึงนะครับเอ่อคนที่เลี้ยงควายอยู่ตามอย่าไปรีดแล้วมากินสดอะไรเงี้ยไม่ใช่นะนี่มัน
ครับ นะ
มันมัน
ต้องผ่านวิธีก่อน
ใช่ใช่และที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดจะใช้สบู่
ครับ
ครับผม
สาดน้ำด้วยนะครับ
สาดน้ำ
พักตรงนี้สักครู่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ เนี่ยเนี่ยอร่อย ครัวคุณต๋อย แกงไตปลาครับ
เนี่ย คุณผู้ชมครับ
นี่นี่ นี่
อร่อย
เนื้อปลาจะต้องเป็นริมๆแบบเนี้ย
ครับ
ใช่ใช่
นะฮะ
ใช่
มันยังคงอยู่เป็นชิ้นบ้างไม่ใช่แหลกหมดนะ
เออ
ผมเป็นคนทานเผ็ดไม่เยอะแต่แค่นี้กำลังดี
หรือว่า